สบายดีพี่น้อง สบายดีสุคู่สุคน ไป
ได้โทรศัพท์ใหม่ไปเรื่อยๆ มัน
คนมีเงินเฮ้ยก็ซื้อใหม่ไปเรื่อยๆแหละ
มันไม่ใช่ข่อยนำ
เอ้า จับไปอีกแล้ว ตอนนี้กำลังพาหนูน้อยไปหาจกหลุมพี่น้อง
จกหลุมกบหลุมเขียด สบายดีพี่น้อง พบกับช่องเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิออกกำลังกายกันจักหน่อย หรือว่าหลายเติบเลย ไปหาขุด บ่ได้ไปขุดเหิงเติบเลย มื้อนี้สิพากันไปหาขุดกบ ขุดเขียด แล้วก็ขุดกะปู แต่เฮาสิเน้นๆจกเนาะ เฮาสิเน้นหาตามหลุม
ห่วย หัวเป็นตานะแท้
เพราะว่า
จก
ในฮูมันดิน
โอ้ นำหน้าพาทางโดยสาวมินนี่ มันแดดได้ทางนี้ร้านแดด
ไปหาแต่ฮ่มเลย
เออ
ไม่ได้อยู่ ไป โอ้ เสียงมาแทน
ร้อยห้องปักแทนน่ะร้อย
ไปแทน
ลงหัวพี่น้องเอ้ย บ่ไหว พาแต่คนน้อยเข้าฮ่ม คนน้อยกูบอกให้อยู่นำแม่ใหญ่ก็บ่อยู่
คนน้อยอยู่นะ
หอนเลย แก้ออกเลยด้วยนะ
แกเสืออะไร
มันใช่กันจ้องนี่แหละ
เรื่องสบายดีปะลุงเนี่ย เอาสบายดี
สบายดีปะลุง
ให้ขุดเขียดมาหน่อยเด้อ
มาขุดเขียดนำหนูหน่อยเด้อ
ฮู้ยังกันเลย
ผักขะแยง
ลองเบิ่งก่อน บ่ได้ขุดตรงนี้ สิมาอยู่ เบิ่งทรงบ่มานดอก เลิกกะลีโล
ผ่านไป 3 นาทีพี่น้องเอ้ย ยังบ่มีหยังเกิดขึ้น
เบิ่งธรรมชาติไปนำพี่น้องเอ้ย เฮาบ่เน้นนั่นกบเขียด
อันนี้นะ
เน้นถ่ายเลาะ
เลาะถ่าย
เออ เลาะถ่ายถ่ายย่าง เน้นออกกำลังกายเนาะ บ่เลาะเนาะ
ลดไขมัน
บ่ บ่ บ่
บ่ บ่ ขึ้นมาเถอะ
ข่อยอยากมา
มันมีอยู่เทิงเนาะ คันจองนี่
เอาไว้นี่เนาะ
ลงเอง
ข่อยบ่กล้าลง
เออ มันอยากมา
เขียดยังเลย
เขียดซะ
ถ้าลงไปนะ
ไปเล่นเนาะ มาบ่ไปได้ ไปไหน
ไปเล่น
จระเข้ จระเข้ ลอย ลอย บ่ลงไกลน้ำ
ให้มันเห็นก่อนยังไป
บ่ ถ่ายเบิ่งเรื่อยๆแล้ว
มันคือบ่มี นี่
ดีนะพี่น้อง
นี่มันอยู่เฮ้ย นี่ มันก็สิอยู่ในนี่พี่น้องนี่ นี่ เจ้าเอาเจ้าน่ะ
อ้าว ยังไปเฮ็ดตัวแบบอยู่บ่เดี๋ยวนี้
หม่องมันอยู่เฮ้ย
เฮ้ย เขียดน้อย ข้อยเห็นเมื่อกี้นี่
อยู่ไสลอย
กายมาดิ
กายมาเลย
เด้แม่นเลย
นั่นดิ พี่บอกมันยังไงเลย เริ่มมาแล้วพี่น้อง เริ่มมาแล้ว
ไว้เขียดในนี่นะ
ไม่ใช่
เอ้า
ข่อยไปสิโทรมันเฮ็ดหยัง ข่อยสิ
มันในนี่แหละ
ข่อยสิเอาไปให้เจ้าหมกกิน
อ๋อ ให้เจ้าหมก
เจ้าสิกินอยู่
บ่
เป็นหยัง
ข่อยสิแกงเอา
เจ้าสิแกง
ให้เจ้าแกง
นี่เด้ เออ แกงก็แกง ข่อยสิเอาให้เจ้าไปแกงอยู่บ้านปังโลด ข่อยหาให้เจ้านะนี่
แย่
เฮ็ดหยังนะ
คันว่าเพิ่นบ่เชื่อ ข่อยหาให้เจ้า เจ้ามาขัวซอยข่อยทำไม
บ่
เป็นหยัง อ้าว ข้านทำไมเฮ็ดหยัง บ่ ข้านแล้วจะมาเฮ็ดหยัง
ไอ้มือนะขวัญ
อยากหัว
อ่ะ เดี๋ยวมาดู เอาไปที่นี่มา
มากินเดี๋ยวมาดู
อ๋อ มาถ่ายรูป มาหาเขียดเดี๋ยวนี้
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
นั่งลง
เดี๋ยวมา ยิ้ม เออ มาบัดนี้
ตกลงมาหาหยังลอย
อยากข่อยกับบ่ฮู้ เรื่องนี้นี่ก็สื่ออันนั้นคือหยิบจนอยู่เรื่อง
ดึงขึ้น ดึงขึ้น เอามาดูคู่นะลอย
อ่ะ คู่บ่ซิน
ให้เจ้านี่
ใส่เขียด
เนี่ยในมือคนนี่
มา มา มา
อ้าว
บ่กล้าจับต่อ
เอาคู่มา
ขึ้นมาเทิงแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ไหว อยู่ในห้วยได้เขียดห้าโต อะเก้ย ใช่เฮ้ย ขุดอีปูบ่
เขียดแต่มันเป็นหูเข้าไป โอ้ย กินเขาก็ได้
พอสิขุดอีปูมาป่นบ่ได้กินดอกมึงทรง เฮ้ยเฮ้ย บ่ลอย อะเก้ย บ่เห็นเสียงบ่สิน
เลิกเลิกเลิก เอาสิหา เอาตัวง่ายๆนะ
โอ้ย แมงมุม
หาซอยกันเลย
มา
แมงมุมมายุ่มหลังคา
เขียด เขียด เขียด
หากินกุ้มปากเมียอยู่บ่
เอาไหมเฮ้ย
ไปทางเจ้าเลย
ร้อยไม่เขียดนะ
พี่น้องเอ้ย เบิ่งม่วนๆเพลินๆเนาะคลิปนี้ บ่ได้เขียดได้กบกะอย่า เนาะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง
ว่ามันสิทุ
อึดอีหลีเนาะ
ฝากช่อง
ผักเขียวไม่
น้อง
ผักช่องน้องฉลาดเลยเด้อบ่าลุง
ช่องพ่อเจ้าน่ะชื่อว่านี่นะ
โอ๊ย
เว้าดูเว้าดู
มา
ช่องพ่อดาน่ะอีหยัง
เอาผักละนี้
ผักช่องไม่ก็
พ่อดานี่
ช่องพ่อเจ้าของก็บ่ฝาก
สามผักช่องบ่ได้เด้อบ่าลุง
บ่แม่น
บ่แม่นชื่อช่องแนวนี้
ฝากช่องบ่าวดานี่เด้อ
บ่
อ้าว พ่อชื่อช่องโตว่าบ่าวดา
ไม่
นี่เฮ้ย นี่มาขุดเอากะปูนี่เฮ้ย
นี่ช่องนั้น
นี่
พ่อดาชื่อว่าบ่าวดา
ขุดบ่ได้ก็นอนนอนห้องเลยนี่
บ่ได้แล้วมันตัน มัน
ไปหาจก
มันสุดแล้ว นี่กะปูเฮา
เอา
ตัวเล็กพี่น้องเอ้ย
แสดงว่าได้นอนในมุ้ง
คือสิว่าสิมาอยู่
ไม่ใช่หรอก
โอ้ คือเก่งแท้ ใส่ลอย เอาออกดู ยังพวกกะปูตาย
หมอนี่มันท้องตายใช่หมอนี่
เก่งเนาะ เห็นกะปูผู้เขียดก็แต่โคก
นี่
โอ้ เลิก รถไฟมันชุดมือ
เขียดตัวหนึ่งบ่เอาดอก มันตัวเนาะ
เฮ้ย แหย่ลงไปประชุดหู
ยัง
แหย่ลงไปประชุดไม้สิว่านะ
เดี๋ยวมาชุดหู
โอ้
ไม่
หนึ่ง
เขียดบ่ กาเงินบ่เฮ้ย
เขียด เขียดขี้โม่
ไปยังโม่เออ
สอง
มาแล้ว มาแล้ว
คันหาขวดนี่จะบ่ได้อยู่จังเนาะ ใครก็หาขุดอีกเด้อ
เจ๊ก็หาขวดเอาเฮ้ย ขวดเวียนตัวขบ ขวดแถวห่ม
แต่เก่านะเฮาหาขุดนะพี่น้อง เออ หาจก
นี่ นี่ นี่เฮ้ย นี่หูนี่มีรถนี่
เออ แต่เก่าเฮาหาจกนี่นี่นะ เขียดขาค่ำหลายปีแล้วนี่นะ มาเท่าใดก็ได้ ปีนี้ยังบ่เห็นเขียดขาค่ำนะ
บ่มี
เอาคือว่าตีหยอกๆ ได้อีกแล้วพี่น้อง เริ่มมาแล้ว
ค่าเงินบ่เฮ้ย
จีนาย
โอ้ย
จีนายเขาก็เอาไปขั่ว
หาตามมาปีบ่ตกลง
หาทุกอย่าง ห้ามบ่เกี่ยงแล้วเนาะ คะแนนมันกินได้ โอ้ อีโม่พร้อม มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว เขียดโม่ก็ได้ เขียดขาค่ำก็มี
หลอกเจ้าของก็เป็น
บ่ได้ยั่ว บ่ได้ยั่วเจ้าของหรอกเนาะ เขียดขาค่ำก็มี อ้าว เขียดน้อย โอ้ย ก็เลยเขียดขาค่ำ คุณนะ หัวเจ้าหั่นแหละ
ข่อยนี่อยากหัวเจ้า เจ้าอยากหัวข่อยแนวใด
ก็อยากหัวเจ้านี่เจ้า
อ้าว เอาไม้ไปให้ป้าซินบ่
หมานเลยพี่น้อง เขียดกาคำ
แค่ว่าแล้วให้มาหานี่ นี่เจ้าพอจากลงห้วย
กะซั่นน่ะได้เนาะ
กะซั่นน่ะ โอ้ย เมือแล้ว
เอา
นอนขาขึ้นห้างเฉยแล้ว
พอกินเลย เออ เห็นแล้วเด้อ เห็นแล้วเด้อพี่น้อง ทีแรกนี่เฮาหาเนี่ยนี่แหละ มาหาผู้เดียวนะ ทำสิเอ้า ที่นี่เด้จ้ะ มันก็ตัวหนึ่ง เฮาต้องเบิ่งคู่ฮู เพราะว่าช่วงนี้บ่ได้มาเยือง บ่ได้มาไต่
มันยังมาส่งข่อยนี่ ข่อยย่านมันก็หวัง
ตอนลงมาคือบ่ยาก นี่คุ้มนี่เต็มอยู่โลดนี่เฮ้ย
อย่าเฮ้อขึ้น
นี่เลย
เห็น บ่คือน่ะ บุ้งเก่งอยู่
ผู้ออกไปทางโน้น
เอ๊ะ เอา เตะโคบๆ เฮ้ย
นู้โมได้เลย
โอ้ มีแต่เขียดโม่ สิโม่นี่เด้ สองโลด หนึ่ง สอง เห็นบ่ โอ้ ยกลง
จะคือบ่หักขามัน
บ่
มันมีนี่
กะปูเขามี
เงาเงา
นี่ เอาลงคือเก่า ลูกมัน น่ะ มีอีกเลย โอ้ มานเนี่ยดีเว้ย
อย่าว่าเว้ยติ
ยัง
อย่าว่าเว้ยติ
โอ้ย คือมานแท้น่ะ เขียดโม่พี่น้อง เอ้า
บ่
ไม่แฉะไปนั่นน่ะ
น่าเห็นอีกเลย โอ้ มาน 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 นี่ พี่น้อง เขียดโม่
อ้าว มันเต้นขึ้น
มา มานอีกเลยพี่น้อง เขียดกาคำ ปาด หูนี่สาม จับดูลอย
บ่
เบิ่งว่า
เขียดนะ
ใช่ลอย
มีบ่ลอย ในนี้ โอ้
เก่ง เก่ง เก่ง
แต่ว่า เอ้า อ่ะ เก่งอันนี้พี่น้อง ลูก
เอาขวดเลยคุ้มนี่
อยากได้ลูกชายประกอบปะจ๊ะ
เอ้า
ร้อยขวดบ่คุ้มเนี่ยลอย
กูเดี๋ยวขวดแล้วมันออกมาเอง
มันหมุนออกมาเอง <coughs> มาสร้างว่า
ย่านคนจะออกมา
มันย่านเจ้ามันก็เลยออกมา
ลีติ
เขียดน้อยก็มี มีหมด ทั้งเขียดน้อย ทั้งเขียดโม่ ทั้งเขียดคางคำ
<laughs> มันดมมืออีกได้ มันไปจับขู่แล้วมันดมมือ
ว่าเหม็นหรือหอม หอมอยู่ลอย
บ่เหม็น
คือว่าแบบนี้
เฮ้ย กูว่าเจ้ายังสิขวบไปอยู่บ่
บ่ต้อง ฮูนี่จะมีกบอยู่
พูดเลย
พูดบ่
เงียบดู รอลุ้นพี่น้องว่าฮูนี่สิมีกบบ่ ตอนนั้นเนาะ
ตอนถึง
ตอนถึงเนาะ ไปพี่น้อง
ผลงานมีเบิ่งอยู่
ล่าล่ะพี่น้องเอ้ยผลงานบ่เบิ่งกระสาง <laughs> เอาเบิ่งดู
คือว่าได้น้อยหนึงก็เพื่อความจริงใจของเรา เป็นนำลูกสาวอยากเมื่อพี่น้องเอ้ย เอาเลยได้พาเมื่อเนาะเขียว ถือว่ากระปูตัวเดียว <laughs> สองตัว
ลอยลอยลอยงูเห่างูเห่าออกมา
ขอบใจทุกคนทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี
กันนะ ลอยสบายดีปะลุง ลา บากซ่อง
เขยหล่าเด้อพี่น้อง